สีมือนี่แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตโสไก่ผูกโบกตื่นข้าวสารแม่มันตื่นงัวสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัวข้าวหัวตื่นมาเจ้า มาเข้าตื่นลุงพง นะ ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าอย่าได้มีกิตตะคือจังดอกโตอ้ายให้เจ้าเป็นคู่ ดังกินท่องใบหยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย มาเด้อ ขวัญ เอ้ย อ้ายบ่มีเงินคำกำแก้ว บ่ได้ขี่ขึ้น คือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูทโกไผ คือจังเขา อ้ายมันคนชั่วแต่อ้ายมีไว้แต่ขี้แต่โซ บ่ได้คือคือคือจังของเจ้า คันสิเอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับเขาอ้ายก็เป็นคนชั่ว เปิดปี เปิดปี โอ้ ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าอย่าให้มีกิตตาคือจังดอกโตอ้ายให้เจ้าเป็นคู่แก้วดังกินทองใบหยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอ้าย มาเด้อ ขวัญ เอ้ย นะ ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่ดอกผีป่าซ่าให้เจ้าเป็นเป็นผีบ้ามีแต่แนวปวงย่างไปไสมาไสก็มีแต่คนทวงอย่าได้มีความสุขคือจังอ้าย สาธุสาธุ ตายแน่แม่ อ้ายบ่มีเงินคำกำแก้วดอกลาบ่ได้ขี่ช้างน้าคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูทกูดไผ คือจังเขา อ้ายมันคนชั่วฟังแต่พี่ที่ไว้แต่ขี้แต่โซ บ่ได้ขี่ที่เขาที่ ขอเจ้า